เดี๋ยวเรามาลองชิมกันดูเลยค่ะ ว่าจะอร่อยหรือเปล่า กรอบมากค่ะคุณผู้ชม กรอบกรอบนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวจะลองบีบให้คุณผู้ชมฟังเสียงดูนะคะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel เชฟแว่น and มนุษย์เมียนะคะ และวันนี้นะคะเราจะพาเพื่อนๆมาหาไอเดียในการทำกินนะคะ เป็นอาชีพที่น่าสนใจมากๆในตอนนี้เลยนะคะ เพราะว่าเจ้าสิ่งนี้เนี่ยกำลังฮิตมากๆเลย เมนูนี้ก็คือปูอัดทอดกรอบนั่นเองค่ะ คือแบบเห็นขายในเน็ตเยอะมาก แล้วก็ตามตลาดนัดเนี่ยก็เยอะเหมือนกันนะ ซึ่งอันนี้ต้องบอกก่อนนะคะว่าบางเจ้าเราไปกินแล้วมันก็ไม่ค่อยกรอบนะคะ เราก็เลยไปสรรหาวิธีว่าทำยังไงที่จะให้มันกรอบนะ ดังนั้นนะคะเพื่อนๆ ช่วยกันกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะ เราจะได้ไปหาเมนูดีๆ มาฝากเพื่อนๆแบบนี้กันอีกบ่อยๆนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามพวกเราด้วยนะ เพราะว่าเรามีเมนูดีๆมาฝากเพื่อนๆทุกๆวันเลยจ้า เอาล่ะถ้ากดไลค์เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาให้เชฟแว่นพาทำก่อนเลยนะคะ ว่าเริ่มต้นต้องทำยังไงค่ะ
อันดับแรกครับปูอัดที่เราซื้อมานะครับคลี่พลาสติกออกนะครับและให้เพื่อนๆคลี่ให้มันออกมาเป็นแผ่นๆนะครับ
ค่อยๆกลิ้งกลิ้งมันออกนะคะ
ประมาณนี้ครับ
จะได้หน้าตาเป็นแบบนี้เนาะ
เสร็จแล้วก็เนี่ยให้เพื่อนๆไปพักไว้ในถาดให้มันเป็นอย่างนี้ก่อนนะเพราะว่าถ้าเกิดเอาไว้อย่างเงี้ยมันจะหดตัวกลับมานะครับ
อ๋อ ให้พลิกกลับลงด้วยค่ะ
ใช่ครับ
เสร็จแล้วเราก็จะมาเรียงผึ่งๆไว้อย่างนี้ก่อนนะคะ ให้มันแห้งมากขึ้นนะคะ เพราะว่าปูอัดมันจะมีความชื้นนะคะ ระหว่างนี้เราก็คลี่อันอื่นๆต่อไปเรื่อยๆเลยค่ะ ทีนี้ก็มาถึงขั้นตอนในการหั่นนะคะ
ครับผมขั้นตอนการหั่นประมาณ1นิ้วชี้อย่างนี้เลยนะครับเพื่อนๆก็เนี่ยให้มาทาบอย่างนี้เลยนะแล้วก็กะระยะเอานะครับว่าแผ่นหนึ่งมันจะต้องประมาณนี้เนาะแล้วก็หั่นไปครับ
ถ้าเล็กเกินไปเนี่ย เดี๋ยวเวลาที่เราเอาไปทอดนะคะ มันจะหดตัวจนแบบไม่เหลืออะไรเลยนะคะ
วิธีการหั่นมีอยู่2วิธีนะครับถ้าเกิดใส่ถ้วยลักษณะอย่างนี้นะครับก็หั่นสั้นประมาณนี้นะแต่ถ้าเกิดจะใส่
นี่ถ้วยแบบนี้ก็ได้นะคะ หรือว่าถ้วยสั้นๆแบบนี้ หรือใส่ถุงพลาสติกธรรมดาถุงเล็กๆ แบบมัดเหมือนถุงแกงเล็กๆอ่ะ ก็หั่นแบบสั้นๆนะคะ ถ้าใส่ถุงซีลแบบนี้นะคะ ก็ให้หั่นยาวแทนเนาะ
หั่นยาวก็ประมาณ1นิ้วเหมือนกันครับแต่ว่าเป็นแนวนี้นะ
ข้อดีของการหั่นยาวก็คือว่าทุกชิ้นมันจะมีสีแดงติดอยู่ด้วยนะคะ คือถ้าเกิดหั่นแบบสั้นเนี่ยมันจะมีแค่บางชิ้นเท่านั้นที่เป็นสีแดงนะ แล้วก็ส่วนใหญ่มันจะเป็นสีขาวนะคะ
ครับผมเวลามาจัดเรียงใส่ถาดนะครับให้เพื่อนๆวางเป็นแบบแนวยาวนะครับแนวตรงเลยนะครับเพราะว่าเวลาทอดมันจะได้ไม่หงิกงอนะครับ
คือเดี๋ยวเราจะเอามันไปตากแดดก่อนนะคะ ถ้าเกิดว่าเราวางกองทับเทินกันแบบระเกะระกะไปหมดอ่ะหนึ่งก็คือว่ามันจะแห้งไม่ทั่วถึงกันทุกอันนะคะ บางอันจะแห้งมาก บางอันแห้งน้อยนะคะ เพราะฉะนั้นอย่าให้มันทับเทินกันนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือถ้าเกิดว่าเราเรียงไว้ตรงๆตอนนี้นะคะ
Okay.
พอไปทอดเนี่ยมันจะไม่หงิกงอไม่โค้ง อาจจะมีบางอันที่โค้งอ่ะ แต่ว่ามันก็จะแบบไม่หงิกเยอะนะคะ หรือว่าถ้าเกิดเพื่อนๆนะคะ แบบขี้เกียจไปตากแดดอ่ะ หรือว่าเราทำขายช่วงที่เป็นหน้าฝนไม่มีแดดให้ตาก เราก็สามารถเอาไปอบได้เช่นกันนะ ถ้าตากแดดใช้เวลา1ชั่วโมงนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะเอามาเข้าเตาอบกันนะคะ ที่อุณหภูมิเท่าไหร่คะเชฟแว่น
120 องศาครับ
A few moments later.
ต่อไปนะครับจะเป็นวิธีการเตรียมการทอดนะครับ อันดับแรกครับเอาปูอัดมาใส่ภาชนะที่เราเตรียมไว้นะครับ
ซึ่งปูอัดอันนี้เป็นอันที่เราเอาไปอบหรือว่าไปตากแดดไว้เรียบร้อยแล้วนะ หลังจากนั้นเราก็จะเอาแป้งทอดกรอบนะคะ มาโรยใส่นะคะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆมีตะแกรงเหมือนที่เอาไว้ร่อนแป้งเวลาทำเบเกอรี่อ่ะก็ใช้อันนี้ได้เลยนะ
Okay.
ซึ่งอัตราส่วนนะคะก็ไม่ได้ fix อะไรมากมายให้เพื่อนๆกะๆเอาละกัน แต่ว่าสำหรับเรานะคะ ปูอัด1ซองเนี่ยเราแบ่งได้ออกเป็น6ส่วนนะคะ ซึ่งแต่ละส่วนที่เรานำมาเนี่ยก็จะประมาณเท่านี้แหละนะคะ ต่อปริมาณขนาดนี้เราใช้แป้ง
1 ช้อนโต๊ะ
1ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็มาฝัดๆมานิดนึงนะคะ
ประมาณนี้นะครับ
ให้ทุกคนลองสังเกตดูนะคะ จะเห็นว่าแป้งเนี่ยมันเคลือบอยู่แบบไม่ได้เยอะมากนะ ยังมองเห็นสีเห็นอะไรอยู่นะคะ อย่าเคลือบเยอะเกินไปนะคะ ปูอัดส่วนนี้นะคะ เป็นส่วนที่เราทดลองใช้วิธีที่แตกต่างออกไปก็คือเราลองเอาไปแช่น้ำปูนใสนะคะ ประมาณสัก 2-3 นาทีนะคะ แล้วก็เอาเข้าไปอบประมาณ 5 นาทีค่ะ ซึ่งวิธีการเราก็จะทำเหมือนเดิมนะคะ ก็คือเราจะเอาแป้งมาโรยทับนะคะ แล้วก็ฝัดให้มันคลุกเคล้าทั่วๆค่ะ เดี๋ยวช่วงท้ายเราจะมาสรุปบอกเพื่อนๆนะคะว่าระหว่างแบบที่ไม่ได้แช่น้ำปูนใสกับแบบแช่น้ำปูนใส อันไหนจะให้ผลดีกว่ากันนะคะ โอเค เอาไปทอดกันเลยค่ะ หลังจากที่เราเอาไปอบนะคะ ประมาณ 5 นาทีนะคะ เราก็จะเอาเขาลงมาทอดด้วยไฟอ่อนๆนะคะ วิธีการก็คือว่าเราจะต้องคนตลอดนะคะ ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวมันจะไหม้นะคะ แล้วก็สุกไม่ทั่วถึงกันเนาะ แล้วก็เอาตะแกรงนะคะ กดๆมันบ้างในบางครั้งนะคะ เพื่อจะยีให้ตัวของปูอัดเนี่ยมันลงไปสัมผัสความร้อนที่ก้นกระทะนะคะ เดี๋ยวเราทอดแค่ให้มันพอเปลี่ยนสีนะคะ แล้วหลังจากนั้นเราก็จะยกขึ้นมาพักบนตะแกรงค่ะ หน้าตาประมาณนี้สีแค่นี้พอนะคะ
Okay.
แล้วก็มาพักไว้บนตะแกรงแบบนี้เลยค่ะ เดี๋ยวพักให้เขาเย็นแบบเย็นสนิทนะคะ แล้วค่อยเอามาทอดรอบ2นะคะ
A few moments later.
ครับหลังจากเซตแรกที่เราเตรียมไว้แล้วนะครับ เย็นสนิทแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาทอดต่อได้เลยครับ ขั้นตอนนี้แนะนำว่า เร็วนิดนึงนะครับ เพราะเดี๋ยวมันจะดำเอานะครับ
ให้เพื่อนๆใช้ไฟอ่อนนะคะ ใช้ตะแกรงนะคะ มายีๆมานิดนึงค่ะ สีประมาณนี้ก็ได้แล้วนะคะ อย่าให้มันเหลืองมากนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะขึ้นมาสุกข้างบนต่อนะคะ นี่สีแค่นี้พอนะคะ เสร็จแล้วก็มาพักบนตะแกรงนะคะ ก็จะเห็นนะคะว่าอันที่อยู่ข้างหลังนะเป็นอันที่ทอดรอบเดียวนะคะ ส่วนอันที่สีเข้มๆอันนี้เป็นอันที่ทอดรอบ2แล้วค่ะ ทอดต่อไปเรื่อยๆจนกระทั่งมันเสร็จทั้งหมดนะคะ เพื่อนๆสังเกตดูนะ ไฟอ่อนมากๆเลยนะ คือจะได้ยินเสียงแก๊สมันพรุบพรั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 บคืออีกนิดนึงฉันจะดับแล้วนะเธออะไรเงี้ย คือมันอ่อนมากจนแบบใกล้จะดับแล้วนะคะ แก๊สเนี่ย แล้วก็ลงไปแค่แบบนาทีเดียวเองมั้ง อุ้ยสีสวยจัง โอเค เดี๋ยวทอดให้ครบแล้วมาดูกันในตอนท้ายนะคะ เอาละค่ะ และตอนนี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับปูอัดทอดกรอบของเราค่ะ อันนี้เราทิ้งไว้แล้วประมาณสัก 10-15 นาทีนะคะ คือเราทอดเสร็จปุ๊บเราก็ไปทำอะไรก็ไม่รู้นะ ลืมไปว่ายังไม่ได้ถ่ายตอนจบเฉยเลยนะคะ มันก็เลยอาจจะไม่กรอบสักเท่าไหร่นะ เพราะว่าเผลอทิ้งไว้นานนะคะ โอเค เดี๋ยวจะลองมาหม่ำๆให้คุณผู้ชมดูนะคะ กรอบมากค่ะคุณผู้ชม กรอบกรอบนะคะ คือรสชาติของตัวปูอัดเนี่ยยังเข้มข้นอยู่เหมือนเดิมนะคะกลิ่นยังหอมอยู่นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวจะลองบีบให้คุณผู้ชมฟังเสียงดูนะคะ เนี่ยกรอบมากนะคะ แต่ถ้าเกิดคุณผู้ชมอยากจะรู้ว่าเก็บไว้หลายๆวันมันกรอบหรือเปล่า อันเนี้ยตอนเนี้ยตอบไม่ได้เพราะยังไม่ได้ลองเก็บไว้ แต่เดี๋ยวเราจะลองเอามัดใส่ถุงนะคะ แล้วก็ลองเก็บไว้ แล้วเดี๋ยวจะมาคอมเมนต์บอกไว้ใต้คลิปนะคะ เดี๋ยวจะปักคอมเมนต์ไว้ที่ top comment เลยนะ เพื่อนๆก็แบบรอสัก 3-4 วันผ่านไปแล้วค่อยกลับมาย้อนอ่านคอมเมนต์เราดูแล้วกันนะ ว่าเราจะบอกว่ามันเก็บไว้ได้กี่วันนะคะ มันถึงจะยังกรอบอยู่นะคะ แต่ณตอนนี้บอกเลยว่ากรอบดีนะคะ แล้วจะบอกนะว่า อันเนี้ยเหลือประมาณแค่ครึ่งเดียวมั้ง เพราะว่ากินไปเยอะแล้ว <laughs> ขอโทษ คุณผู้ชมค่ะ ดิฉันลืมบอกคุณผู้ชมไปว่าแถวข้างหลังเนี่ยเป็นอันที่เราแช่ด้วยน้ำปูนใสนะคะ เดี๋ยวจะลองมาชิมให้ดูนะคะ ว่าอันที่ใช้น้ำปูนใสเนี่ยจะกรอบกว่าหรือเปล่านะคะ ไม่ต่างกัน พอๆกันนะคะ แต่ว่ามีความรู้สึกว่าพอใส่น้ำปูนใสมันมีความเค็มเพิ่มขึ้นนะ เค็มมากกว่า โดยตามทฤษฎีแล้วนะคะ น้ำปูนใส มันจะคงความกรอบไว้ได้นานกว่านะ อันนี้เดี๋ยวเราจะลองมัดใส่ถุงเก็บไว้สัก 3-4 วันนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาชิมแล้วมาคอมเมนต์บอกคุณผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะคะ ว่าอันไหนที่กรอบกว่ากันระหว่างแช่กับไม่แช่เนาะ เดี๋ยวจะลองมาใส่กล่องดูนะคะว่ามันจะใส่ได้ทั้งหมดกี่กล่องนะคะ เวลาเพื่อนๆจะไปทำขายนะ จะได้รู้นะคะว่ามันจะขายได้เท่าไหร่นะคะ โอเคค่ะ หลังจากที่เราเอามากรอกเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้เราใช้ปริมาณแค่ครึ่งเดียวนะคะ เรากรอกได้ประมาณ 6-7 ถ้วยนะคะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะตีว่าทั้งหมดเนี่ยได้ประมาณแค่ 12 ถ้วยแล้วกันเนาะ ถ้าสมมติว่าเพื่อนๆเอาไปขายถ้วยละ 10 บาทนะคะ เพื่อนๆจะขายได้ 120 บาทนะ อันนี้ตั้งไว้ก่อน เดี๋ยวเรามาดูเรื่องต้นทุนกันค่ะ
ครับสำหรับต้นทุนนะครับปูอัด1ห่อนะครับซื้อมาอยู่ที่60 บาทครับผมแป้งทอดกรอบใช้ไปประมาณ6ช้อนโต๊ะนะครับราคาจะอยู่ที่ประมาณ3บาท15 ตังค์ครับรวมต้นทุนคือ63บาท15 สตางค์นะครับขายได้ทั้งหมด12ถ้วยจะเหลือกำไรอยู่ที่56บาท86 สตางค์ครับ
ต้องบอกก่อนอันนี้ยังไม่รวมราคาถ้วยนะคะ เพราะว่าเนื่องจากว่าเราแล้วแต่ว่าเพื่อนๆจะใช้แพ็กเกจแบบไหน บางคนอาจจะมัดใส่ถุงก็ได้นะ หรืออย่างที่บอกนะคะ เพื่อนๆอาจจะเอาใส่ถุงฟลอยด์อะที่มันเป็นแบบถุงตั้งได้แบบนั้นก็ได้ ไอ้ตัวถุงฟลอยด์เนี่ยต้นทุนประมาณถุงละ2บาทนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นถ้วยลักษณะแบบนี้คล้ายๆเป็นพวกถ้วยโยเกิร์ตอะไรพวกนี้นะคะ อันนี้อยู่ประมาณบาท10สตางค์นะคะก็ให้เพื่อนๆไปเพิ่มต้นทุนตรงนั้นเอาเองนะคะรวมถึงค่าน้ำมันด้วยนะคะ
อือฮึ
น้ำมันที่ใช้ทอดเนี่ยเราไม่ได้มาตีเป็นต้นทุน เนื่องจากว่าเราใช้น้ำมันไป1ลิตรเนี่ยทอดเสร็จแล้วน้ำมันก็ยังไม่ได้พร่องเลยนะคะ เทย้อนกลับเข้าไปใส่ในขวดมันก็ยังเหลือแบบเกือบลิตรนึงเหมือนเดิมนะคะ ซึ่งต้องบอกก่อนตัวของน้ำมันเราใช้เป็นน้ำมันบัวนะคะ มันจะมีความใสกว่าน้ำมันทั่วไปนะคะ แล้วก็ให้ความหอมด้วยนะคะ ที่สำคัญที่สุดมันจะช่วยให้ของเนี่ยกรอบอยู่ได้นานเนาะ ถ้าเทียบดูแล้วนะคะ ตัวนี้ก็ค่อนข้างได้กำไรพอสมควรเลยนะ ได้กำไรเกือบเท่านึงเลยนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเพื่อนๆสนใจอยากจะทำก็สามารถเอาไปทำขายได้เลยนะ ขายตามหน้าโรงเรียนก็ได้ หรือว่าตามตลาดนัดก็ได้นะคะ ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งคือกำลังฮิตขายในอินเทอร์เน็ตมากๆเลยนะ เขาจะใส่ถุงฟลอยล์ปากเป็นถุงซิปนะคะเป็นถุงซิปล็อกนะคะ
ซิปล็อก
ก็ลองไปสังเกตดูว่าคนอื่นเขาขายกันกี่กรัมกี่บาทนะคะ เราพอจะสู้คนอื่นได้หรือเปล่านะ ก็ขายออนไลน์ได้เลยนะคะ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปนี้กันนะคะ เรายังมีไอเดียดีๆในการที่ให้เพื่อนๆเอาไปทำเป็นเมนูเพื่อให้ได้มีอาชีพกันต่อไปอีกเยอะแยะมากมายเลย อย่าลืมกดติดตามเราไว้นะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่แวะมารับชม แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ